โหปอนทำไมขยะเยอะจังอ่ะ
เออว่ะทำไมมันเยอะจังวะ แย่งไงดีนี่เนาะ
เวรกูด้วย ดีค่ะ เก็บขยะได้ เก็บขยะแล้วเหรอ ใครกินไม่ทิ้ง
และนี่คือปัญหาของโรงเรียนเรา ปัญหาการทิ้งขยะ
เรามีคำถามเราจะแก้ปัญหาขยะพวกนี้ยังไงดี เฮ้ย หรือว่าเราจะนำขยะทิ้งกันเลยดีไหม
โอ้ไม่เอาอ่ะขยะเยอะจะตาย
ไม่ work ไม่ work
ไม่ work เราไม่ work
หรือเราเผาขยะได้ไหมพี่
โอ้โหนี่ยิ่งใหญ่เลยเนาะฝุ่นอีกโอ้ฝุ่นยิ่งเยอะอยู่โลกร้อนด้วยโอ้โห
เออได้ เดี๋ยวชาวบ้านเดือดร้อน
ดูสวนด้วย
เรามาแยกขยะกันดีไหมพี่ส่วนใหญ่น่าจะมีขยะที่ขายได้
พี่ว่าอันนี้น่าสนใจ งั้นเราลองมาก่อตั้งธนาคารขยะกันเลยดีไหม เอาขยะที่เราคัดแยกเนี่ยไปขายทุกคนว่าไง
ของที่ดีนะ ดีเลยแหละ
เฮ้ยงั้นโอเค
จากการประชุมของกลุ่มตัวแทนนักเรียน ทางออกของปัญหานี้คือ ธนาคารขยะดิจิทัล โรงเรียนสาคลีวิทยา กลุ่มตัวแทนนักเรียนจากธนาคารขยะดิจิทัล โรงเรียนสาคลีวิทยา ร่วมกันประชาสัมพันธ์การเปิดธนาคารขยะดิจิทัล เพื่อให้นักเรียนนำขยะมาสะสมเป็นคะแนนและแลกเปลี่ยนเป็นของรางวัล
เยอะเลยอ่ะ แค่จะย้ายคือสิบเจ็ดแล้วเนี่ย ติดเยอะขนาดนี้ได้คุณ
เฮ้ย เราเก็บของขนาดนี้เราจะได้ของแลกอะไรบ้าง
น่าจะได้เลย
เออ
ไป เดินไป
หนึ่งจุดสี่ศูนย์กิโลกรัม
หลังจากโรงเรียนสาคลีวิทยา มีการเปิดโครงการธนาคารขยะดิจิทัล มีนักเรียนสนใจนำขยะมาสะสมเป็นคะแนน เพื่อแลกเปลี่ยนของรางวัลจำนวนมาก
คือพี่คะหนูมีสิทธิ์อะไรบ้างคะคือหนูลงทุนขนาดนี้แล้วค่ะหนูอยากได้ตุ๊กตาตัวนี้แล้วก็กล่องสุ่มอะค่ะพี่
น้องมีสิทธิ์ได้แน่นอน ถ้าน้องเอาขยะมาขายกับพวกพี่บ่อยๆ เยอะๆ น้องมีโอกาสได้กล่องสุ่มตัวนี้แน่นอนค่ะ แล้วก็ตุ๊กตาตัวนี้แน่นอน ชวนเพื่อนมาฝากเยอะๆแล้วกันล่ะ
ค่ะได้ค่ะพี่
ธนาคารขยะดิจิทัล นับเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จจากการดำเนินงานของนักเรียนในการแก้ปัญหาขยะ